สวัสดีครับ มาพบกับเรานะครับในช่องพายแต่เพื่อนนะครับที่ช่องอะไรนี่
อ้าว
ช่องพายบุญส่งครับ
<laughs> มาทำอะไรครับวันนี้ ฮะหมูเบนมาทำอะไรครับ
นี่มาแจกหญ้าครับ
ฮะ วันนี้มาแจกหญ้ามาลงหญ้านะคะ นี่ที่เราไปตัดพันหญ้ากันนะคะ ตอนนี้ก็ อยู่ตรงไหนครับตรงนี้อยู่ไหน
อยู่ไหน
วัดสลาครับ
อยู่บ้านศาลานะครับ
ข้าวหอม
โอ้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 ย ตกใจหมดเลย
จะนอนยัง ยังไม่นอน
ตอนนี้ก็กำลังลง
จะตัดว่า
อ่าบ้านน้องแสงจันทร์จุดที่ไหนแล้ว
จุดที่สุดท้ายแล้วครับ
เออจุดสุดท้ายแล้วเหลือนั้นก็เป็นของเรานะคะ
จุดที่สี่ครับ
โอ้พบกับเรามีอีกสามคนเหมือนเดิมพบกับเราในรายการ
ไม่รู้ว่าเราจะ น่าจะได้น้อยสุดด้วย
ปีศาจปีศาจยายผมหยอง
มา
ไม่เป็นไรครับพี่เล็กมีแต่ให้อยู่แล้วครับ
เอามีแต่ให้อะ ซุมเรามีแต่ให้อะ
แต่อันนี้ ปีศาจ
อ่ะตอนนี้หมูแบนจะพาไปไหนครับไหนมีไกด์ด้วยใครครับแนะนำตัวก่อน เอาหมูแบนมา
ไม่รู้
เอาเร็วๆไหน
ไม่รู้
โอ้ดูครับมีแต่คนอายกล้อง
พี่เฟรม
อันนี้ใครครับหมูแบนแนะนำ
ข้าวหอม
ข้าวหอมสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ช่อง
ช่องอะไรคะ
ใครซับมงคลสีดอโดโด
ว้าไฟซับบุคคลสีโดดูดู
เอาไปนู่นแล้วนั่น
อ้าวพี่เปรม
พี่เฟรม
โอ้พี่เปรม ฮะ พี่เปรมอายกล้องอะข้าวหอมจะพาหมูแบนไปดูอะไรครับ
ไปดูพายแสงจันทร์ค่ะ
เอาไปดูพายแสงจันทร์ปะเพราะว่าหมูแบนนานๆจะได้มาบ้านอะไรครับ
สาโล
บ้านศาลา
ลาจ๋า
หายอยู่ตรงไหน มันอยู่ตรงนู้นแต่ว่ามันไม่ได้เปิดไฟมันจะเปิดไฟ
โอ๊ย ระวังนะ นั่นไงเปิดไฟอยู่
ไหนเขาเปิดไฟไหม มืดจังเลย โอ้ มืดมากค่ะมืดมากเดี๋ยวตอนนี้ขอมืดหน่อยนะคะตอนนี้มืดหน่อย น้องแสงจันทร์อยู่นู่น อ่าเป็นครั้งแรกช่องเรามาบ้านน้องแสงจันทร์นะคะเพราะว่าตั้งแต่คลอดยังไม่มา
มากเลยค่ะบ้านน้องแสงจันทร์
น้องจันทร์ทางเข้าบ้านมืดนะคะ
ตึ๊ดตื่นเลยค่ะ
ไหนหมูแบนเรียกน้องมาสิ
น้องแสงจันทร์มาเตะบอลโชว์แขกหน่อยเร็วน้องแสงจันทร์เร็ว
โอ้ตอนนี้กำลังไร้อยู่นะคะ
กำลังไล่อยู่ค่ะช่วยหน่อยค่ะยังไม่ประเดิมเลยค่ะ
อันนี้ไม่ได้ไลฟ์นะคะถ่ายคลิป
นี่ผมยาวมาก
โอ้ยนั่นน้องแสงจันทร์มาหาเลยเห็นไหม
เออน้องแสงจันทร์มา
น่ารักไหมแบน
เดี๋ยวเดี๋ยวจะเอาฟุตบอลมาให้น้องแสงจันทร์เตะให้ดูนะคะ
น่ารักดีมาก อ่ะเรียกเร็วเรียกน้องเห็นไหมน้องมาเล่นด้วยแล้ว
ชื่อว่าอะไรอ่ะ
ถ้าหนูทำแบบนี้แสงจันทร์จะมาถ้าหนูไม่ทำแสงจันทร์
น้องแสงจันทร์ เหรอ
ทั้งแสงจันทร์
จะไม่มา
เห็นไหมผมยาวมากเลย โอ้
ขี้ตาเต็มเลย
นี่เชอบเล่นกับเด็กๆใช่ไหมครับ
ชอบมาก
อืมชอบมากเลยดู นี่เห็นไหมวันนั้นลุงเลนเขามานอนเปลนี้ใช่ไหม
ใช่
โอ้ลุงเลนเขาดังเลย
ลุงเลนโดนโกดก็เปลนี้แหละเดินชนตกเปลก็เปลอันนี้แหละค่ะ
อืม อ่าลุงเลนไปนอนหมูแบนลองไหม ลองไปนอนในเปลไหมให้ให้แสงจันทร์อ่าไกวเปล
ไม่เวตก
<laughs> เห็นไหมโอ้
เปลอันนี้เขาห่วงมาก
เขาหวงวะ เห็นไหมถึงว่ารีบมาเลย
ใช่ มุมมุมโปรดก็เลยค่ะตรงนี้
โอ้เดี๋ยวจับหน่อย ขนยาวมากเลย อืม
โอ้ ลูกวิน ทำไมลูกช้างตัวอื่นเขาเกิดมาแดงทำไมหนูเกิดมาดำฮะ
เอา ดูผมผมยาวมากเลยงาผมหนาเหมือนหมูแบนเลย ดูนั่นน่ะเห็นไหมนั่นเออผมหมูแบนก็หนา
แตกจานลูกบอลมาแล้ว
นาเป็นปล้มหน่อย
เอ๊ะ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 ดูทำอะไรอย่างนั้น
อ่ะเตะบอลนะน้องแสงจันทร์อ่ะ
นู่นเอาบอลไปนู่นเลยบอลมันอยู่นู่น
อ่าน้องแสงจันทร์โอ้มีบอลด้วย เอาเตะดูสิไม่สนใจเตะครับอยากสนใจหมูแบนอยู่ นู่นเห็นไหมติดใจพี่แบนแล้ว พี่แบนลองเดินไปนู่นสิ ไปตามไหม เรียกสิ
แสงจันทร์นอนไปนู่น
นั่นอ่ะหมูแบนเรียกแล้วหมูแบนเรียกอ้าวไปตามโอ้โหขาโอ้โหโอ้เตะบอลด้วย
แต่มันติดน่ะ
โอ้โหโอ้โหโอ้โหไม่ธรรมดาเอ้าเอ้า แบนวิ่งมาทางนี้สิ
จับไม่ได้นะเปลจับไม่ได้
แบนวิ่งมาทางนี้สิ
เขาหวงเปลเขาไง
ไหนมาทางนี้มาทางนี้ มาทางนี้โอ้โหมาตามค่ะมาตาม อยากเล่นกับพี่แบน
โอ๊ย
แสงจันทร์
อย่านะอย่านะ
โอ้โอ้โอ้ไปทางนู้นไหมไปทางนู้นไหม ไปทางนู้นไหม เอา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 พี่แบนอยู่ทางนู้นพี่แบนอยู่ทางนู้นโอ้โหห่วงเปลครับตอนนี้ ช้างน้อยห่วงเปล อืม โอ้น่ารักค่ะน่ารักนะท่านใดอยากติดตามน้องแสงจันทร์ก็น้องแสงจันทร์มีช่องนะคะ น้องแสงจันทร์ Channel นะคะ <laughs> โอ้โอ้นั่นแวน
โอ้ไม่ติดมาแล้วเหรอเอาบอลอยู่นู่น
นู่นนู่นนู่นโอ้ห่วงห่วงห่วง อ้าวโอ้
ทุกสิ่งทุกอย่างที่อยู่ในคอก
โอ้โอ้อาแวนดู โอ้โหไม่ธรรมดาค่ะดูโอ้โหอยากออกอยากออก นี่สักพักเดี๋ยวได้เดือนอีกสองสามเดือนคอกนี้น่าจะเอาไม่อยู่แล้วนะคะ
อย่าบอกนะตอนนั้นพี่แตมเอามือแหย่เข้าไปเสร็จกันเหยียบ
รอ ดูค่ะดู แสงจันทร์คนหล่อนะครับ ผมยาว
อร่อย
หืม ตอนนี้ก็ตอนเย็นนะคะมืดแล้วนะคะดูโอ้อยากมาทักทายแม่ๆนะครับดู โอ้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 อยากขึ้นเป
อยู่ตรงนั้น
แวน น้องอยากขึ้นเปลแล้ว <laughs> หมูอยากอยากมาทักทายกล้องค่ะอยากมาทักทายกล้อง เอ้าเอ้าวิ่งตามหมูไหม <laughs> โอ้เตะบอลนะครับเตะบอลนู่น
น้องแสงจันทร์
น้องแสงจันทร์โอ้โหโอ้โหวิ่งมาแล้วครับโอ้โห
หวง
หวงครับหวง หวงเปลถูกใจดูคุณแม่คุณแม่ก็ยังห่วงลูกนะคะ ตอนคลอดเห็นไม่ไม่เอาลูกเนาะไม่รักลูก ทุกวันนี้ หวงมากแล้วค่ะดู
ให้ นี่นี่ น้องแสงจันทร์
<laughs> เอาเตะเตะเตะโอ้โห โอ้ช้างน้อยนะครับรู้เตะบอลแล้ว ถูกใจเอาเอาเอาแว่นระวังมือลูกระวังทับมือนะ เขาตัวเล็กแต่ว่าแรงเขาเยอะนะนั่นนั่นอ่ะเอ้ยเอ้ย โอ้โหเริ่มอ้วนเหมือนหมูแบนแล้วครับ ตอนนี้โอ้โหนู่นโอ้เก่งมากเลยค่ะดู เตะบอลนะคะดูเตะบอล
กริ๊ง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 
เออเออเออพี่เบสจะเอาจะเอาเปลแล้ว เรียกสิไง
แสงจันทร์ เอาไปด้วยเลย
น่ะเอาเปลแล้วเด้อลูกบอลออกนอกสนามแล้วลูกบอลออกนอกสนาม
แสงจันทร์ ที่มีเอาไปวะ แสงจันทร์
นั่นเอาเอาห่วงเปครับ เป็นช้างน้อยห่วงเป <laughs> เอ๊ะเอ๊ะโอ้ถ้าหมูแบนขึ้นขี่แสงจันทร์เนี่ยใครตัวใหญ่กว่ากันนี่ ฮะ เท่ากันเลยดูตัวหมูแบนกับน้องแสงจันทร์นะคะดู เอา เอาเล่นซ่อนแอบกัน <laughs> เอ้ย เอาเห็นหมูไหมแสง <laughs> เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ อืมน้องห่วงมุมนี่นะคะห่วงเปลนี่มาก หมูแบนอยากได้น้องแบบนี้ไหมลูก ฮะ อยากให้แม่น้อยมีน้องแบบนี้ไหม
อย่าดึงกางเกงนะ
ฮะได้ยินไหม
อืม
อยากได้ไหมครับ ไม่ตอบครับดูสนใจเล่นกับน้อง อืมเอ้ เอ้ย อืมดูโอ้โห
ยังไม่มีงานเลย
โอ้ยังไม่มีงายังเล็กอยู่เนาะกี่เดือนถึงสองแล้วเนาะ
แม่งานจะนั่งคอกนี้ไม่ได้เลย
โอ้เต็มสองเดือนวันนี้นะคะ อ๋อน้องแสงยันได้สองเดือนแล้วโอ้
ค่ะ
ตอนนี้น้องก็กำลังอ่าไลฟ์ผลไม้นะคะ เพื่อเป็นอาหารให้คุณแม่บำรุงน้ำนมนะคะโอ้อยากดึงกางเกงหมูแบน
อย่าดึงกางเกง โอ้ไม่ได้ดึงเลย
โอ้ดึงกางเกงพี่แบน
ฮะดึงอันนี้
<laughs>
ไม่เป็นไรหรอก
อืมอยากได้ไหมนี่แม่ถามหน่อย
แม่อยากได้ไหมล่ะ
โอ้ยแม่อยากได้เหรอเนาะ
อยากได้เหมือนกัน
หมูแบนก็อยากได้เหมือนกัน
นั่งคอไม่ได้เลย
มันคอกไม่ได้เลยแสงจันทร์หวง เออนั่นนั่นโอ้โอ้ ดูดูค่ะดูกิ๊กกิ๊กโอ้โห
สายการ นั่งคอ
โอ้โหสักพักสักพักนี่คอกนี่น่าจะเอาไม่อยู่แล้วนะคะ
ต้องเอาข้อสูงกว่านี้
ต้องเอาคอกสูงกว่านี้แล้วก็มาตรฐานกว่านี้นะคะเพราะว่าช้างตัวผู้ อ่าก็จะซนกว่าช้าง อ่าตัวเมียหน่อยนะคะ ก็เหมือนเด็กผู้ชายกับเด็กผู้หญิงนะคะ แต่แม่ก็ถือว่าดีนะไม่ห่วงเท่าไหร่เนาะ อืม
จะกินหัว
ดูโยกอย่างเดียวค่ะลูกก็เล่นนะคะหนูลูกก็ไม่ได้สนใจคุณแม่นะคะนี่ สนใจเล่นกับพี่
เมื่อวานเอาปลาทองคำมา กินนมปลาทองคำ
ๆนี่นะโอ้โห ไม่กินนมแม่ตัวเองไปกินนมป้า โอ้โหดูถูกใจหมูแบนนะ
เป็นหอด
โอ้นี่ก็คือความน่ารักของเด็กนะคะเด็กทั้งช้างและเด็กทั้ง ควาน อืมโอ้หมูแบนถูกใจสงสัยอยากมาบ่อยแล้วคะตอนนี้ อ่ะหมูแบนสำหรับคลิปนี้ฝากคลิปให้แม่หน่อยครับ
ยังไงก็ฝากติดตามในช่องของเราด้วยนะครับ ในช่องพายแซนซ่าเห็นไหมครับอย่าลืมกดไลค์
โอ๊ย
กดแชร์
แสงจันทร์
กด subscribe กดกระดิ่งครับ สวัสดีครับ
จันทร์
สวัสดีครับแสงจันทร์
กินอะไร
เอสวัสดีค่ะ โอ้